สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ฮือฮาอดีตนักร้องเดอะสตาร์ประกาศขอลงชิงสสเขตสังกัดเพื่อไทย เมื่อวันที่ 22 มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าฟลุกพัชรธรรมมนหรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อฟลุกเดอะสตาร์นักร้องและนักแสดงชื่อดังล่าสุดได้ประกาศแจ้งข่าวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเตรียมเดินสายทางการเมืองโดยระบุว่าเรียนเพื่อนและ follower ที่รักผมเคยทวิตว่าพอแล้วเรื่องการเมืองตอนนั้นผมเหนื่อยจริงๆและตั้งใจจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการศึกษาเพิ่มเติมและการทำเพลงหลังจากนั้นผมพักทบทวนเรื่องต่างๆมันมีความอึดอัดเสมอเมื่อเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่เรานั่งทับมือตัวเองไว้ตราบใดที่บ้านยังมี Wi-Fi ผมยังเชื่อมต่อกับสังคมและเห็นปัญหาการนิ่งเฉยไม่มีประโยชน์ผมใช้เวลาอยู่พักหนึ่งในการตกตะกอนความคิดกับตัวเองผมตัดสินใจแจ้งความจำนงต่อพรรคเพื่อไทยที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตในการเลือกตั้งครั้งต่อไปและมาเขียนโพสต์แชร์ให้ทุกท่านได้ทราบครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและมีมิตรภาพที่ดีให้ผมมาตลอดอวยพรให้ผมด้วยนะครับฟลุกพัชรธรรมมนสมาชิกพรรคเพื่อไทยโดยเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาหนุ่มฟลุกก็ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าเรียบร้อยโรงเรียนเพื่อไทยสมัครสมาชิกตลอดชีพเรียบร้อยครับท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วมส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ